โต๊ะด้านหน้ายังว่างอยู่นะครับขอความร่วมมือท่านที่เป็นด้วยความเรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันในเมืองสตูลนะครับวันนี้นะครับ ชาวสตูลนะครับยินดีมากได้ต้อนรับนายอำเภอนะครับคนใหม่นะครับ ท่านมานิตบริพันธ์ครับ นี่คือนายอำเภอคนใหม่คณะนะครับของจังหวัดสตูลนะครับอำเภอเมืองนะครับที่มาแทนท่านคนก่อนนะครับคือท่าน พีรพัฒน์เงินเจริญนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับพร้อมภริยานะครับก็มา
นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านมานิตบริพันธ์นะครับและ
พบปะนะครับ ข้าราชการนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวครับ
ภรรยานะครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับได้
และก็วันนี้นะครับหัวหน้าส่วนนะครับหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็
จัด พิธีต้อนรับนะครับและแสดงความยินดีกับท่านนายอำเภอนะครับที่ได้
มาแสดง ต้อนรับนะครับท่านนายอำเภอ
มาปฏิบัติหน้าที่นะครับณที่ว่าการอำเภอแห่งนี้นะครับรับนะครับและนะครับ
กันที่ว่าการอำเภอเมืองสตูลนะครับ
มาต่อไปนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับขอความร่วมมือให้ขยับโต๊ะนะครับเข้ามาในการเดินไปหาทุกๆส่วนราชการนะครับแล้วก็ทุก
ไม่คนอำเภอ
นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกแสดงความยินดีกับท่านนายอำเภอนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่วันนี้ท่านมาอำเภอเมืองสตูลเราเป็นวันแรกนะครับท่านก็จะ
นี่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสตูลครับท่านวิเชียรตันติยาภรณ์ก็มานะครับ นี่ท่านสุนทรพรหมเมธครับนายกของคุดนะครับ นี่ครับท่านผู้กับเสกสิทธิ์ปรากฏชื่อนะครับ ผู้กำกับการเมืองสตูลนะครับตำรวจภูธรเมืองสตูลก็มานะครับ นี่ครับท่านผู้กับนะครับแล้วก็ มาสู่รวมแสดงความยินดีนะครับ ท่านผู้การเสกสิทธิ์ปรากฏชื่อนะครับก็มารวมแสดงความยินดีนะครับกับท่านนายอำเภอด้วยนะครับ
ระหว่างนี้
นี่ครับนี่ท่านผอ.โรงเรียน สตูลวิทยากามานะครับ
หัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การ ดำรงตำแหน่งในอำเภอเมืองสตูลในวันนี้ นะครับ ก็ วันนี้พวกเราก็ได้ มาพร้อมกันที่นี่รู้สึกเกรงใจนะครับแต่ก็มีความอบอุ่น เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับได้มาทำงานที่ อำเภอเมืองในหน้าที่นะครับงานราชการต่างๆเดี๋ยวจะให้ทางอำเภอทางท่านปลัดอาวุโสนะครับอำเภอได้ประสานท่านในการปฏิบัตินะครับ
นะครับก็นะครับขอให้พวกเรานะครับเพิ่มแสดงความยินดีนะครับแก่ท่านนายอำเภอ
การนายอำเภอนะครับก็ให้โอวาทนะครับแล้วก็
ท่านยานะขอเพิ่มเสียงปรบมือให้แก่ท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ
กล่าว ขอบคุณนะครับที่มาต้อนรับท่านนายอำเภอวันนี้นะครับ
ก็ ลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับเพื่อแสดงความยินดีกับท่านนะครับโดยหน่วยงานที่หนึ่งนะครับจะเป็นที่ทำการปกครองอำเภอเมืองสตูลนะครับขอเรียนเชิญท่าน
และนี่ก็คือพิธีการต้อนรับนายอำเภอเมืองสตูลคนใหม่นะครับท่านมานิต บริพันธ์ครับ แต่ก็คาดไม่ได้ครับก็คือการมอบสิ่งของเป็นที่ระลึกนะครับอย่างเช่นดอกไม้หรือว่าเป็น ของที่ระลึกจากหน่วยงานต่างๆนะครับเขามอบให้กับนายอำเภอนะครับทุกหน่วยงานนะครับวันนี้
ขอเรียนเชิญครับก็ถือเป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองสตูลนะครับก็ถือว่าเป็นประธานทีมนะครับก็คือท่านปศุสัตว์นะครับพร้อมด้วยสัสดีอำเภอนะครับ
นี่อบตคนโพครับ นี่วนาสวน อำเภอเมืองสตูลครับ
ท่านสกลนะครับพชท่านประมงนะครับท่านเกษตร
นี่คนนี้หม้อชัยครับหม้อชัย นี่ท่านนายกสุนทรพรหมเมธครับนายกเทศบาลตำบลคลองพุทธครับ
ในการบริหารมีจำนวนเยอะนะครับทำให้อาจจะต้องยกฐานะนะครับผู้นำศาสนานะครับที่จะคอย
นี่ประธานชมรมโตอิหมัมเมืองสตูลครับ
ขับเคลื่อนช่วยเหลือนะครับในภารกิจต่างๆนะครับของอำเภอเมืองสตูลนะครับนะครับท่านก็วันนี้ท่านนายกนะครับก็เดินทางก็จะมีการแสดงความยินดีนะครับ
นี่ครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลฉลุงครับ
ต้อนรับนะครับท่านเป็นสูงนะครับ
นี่สสอคลองหอยโค้งครับ
สำหรับการมอบของที่ระลึกในวันนี้นะครับ
ก็หลากหลายนะครับมาต้อนรับนายอำเภอนะครับเพราะว่า และก็เสร็จสิ้นการต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ครับ
นะครับก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการมอบของแล้วก็ยินดีต้อนรับ
และก็มอบของที่ระลึกให้กับนายอำเภอคนใหม่นะครับนายอำเภอเมืองสตูล
ท่านนายอำเภอในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับประจำโต๊ะอาหารเพื่อรับประทานอาหารในลำดับต่อไปนะครับและขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้
นายมานิต บริพันธ์ครับ